อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับย้ายมาผิดเวลาหรือเปล่าโคดี้กัคโปทางด้านของอดีตกุนซือ PSV ไอน์โฮเฟนแล้วก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับอย่างอาร์สเดอมอสเนี่ยบอกว่าโคดี้กัคโปอาจจะย้ายมาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยผิดเวลาครับเพราะว่าเจเกนคล็อปอาจจะก้าวลงจากตำแหน่งกุนซือในเร็วๆนี้ที่ผ่านมาล่าสุดครับโคดี้กัคโปได้ลงประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลแล้วในเกม เอฟ เอ คัพรอบที่สามที่เสมอกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สไปสองประตูต่อสองนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังย้ายมาจาก PSV ไอน์โฮเฟนด้วยค่าตัวเบื้องต้นเนี่ยสามสิบเจ็ดล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างกักโปเนี่ยเข้ามาเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกให้กับลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนเลยนะครับโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกับสโมสรแล้วก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับอดีตกุนซืออย่างอาร์สเดอะมอสนะที่เคยคุมทีม PSV แล้วก็อาแจ็กเชื่อว่าโคดี้กัคโปอาจจะตัดสินใจผิดพลาดที่เลือกลิเวอร์พูลนะครับทางด้านเดอะมอสได้พูดกับ Soccer News เขาบอกว่าโคดี้กัคโปย้ายมาในช่วงเวลาที่ทีมมีแต่เรื่องน่าผิดหวังทีมสปิริตหายเกลี้ยงและพวกเขาไม่ใช่หนึ่งในทีมที่ดีที่สุดเวลานี้เหมือนกับเชลซีลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพยายามกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นและมันไม่ใช่เวลาสำหรับนักเตะอายุน้อยที่จะเข้ามาเพราะงั้นผมไม่รู้ว่ามันใช่เวลาที่เหมาะสมหรือเปล่าที่จะไปลิเวอร์พูลตอนนี้ แถมไม่พอบางทีเจเกนคล็อปอาจจะย้ายออกจากทีมในเร็วๆนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็คือความคิดเห็นของอาร์สเดอะมอสนะครับที่มีต่อลิเวอร์พูลแล้วก็การย้ายมาของโคดี้กัคโปนะครับสุดท้ายครับก็คือว่าเจเกนคล็อปเนี่ยเข้ามาคุมลิเวอร์พูลครับเมื่อตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า เลยและเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วเองเขาก็ต่อสัญญาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจเกนคล็อปก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือความคิดเห็นของอดีตกุนซือของ PSV แล้วก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเหมือนกันหรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้เลยครับ